ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเอ่ยนะบรรยากาศอย่างเงี้ยผมพาท่านผู้ชมมาดูว่าผม อยู่ที่ไหน นะอยู่ประมาณไหนนะครับ วันนี้ผมนะไม่ค่อยอยู่พื้นที่ตรงนี้ครับเขาสุนโม เพชรบูรณ์อำเภอชนแดนท่านผู้ชมนะจะอยู่อย่างนี้ เราจะมาดูความเคลื่อนไหวของสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมที่สร้าง นะสถานที่ปฏิบัติธรรมด้านล่างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ พาผู้ชมไปดูฮะ ปีละ1 หรือ 2 ครั้งนะที่เราจะได้มาที่นี่นะเดี๋ยวพาผู้ชมดูว่าท่านก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ มีการลื่นด้วยสไลด์ด้วย นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับที่เขากำลังก่อสร้างตึก3ชั้น นะฮะเป็น3ชั้นขึ้นมาสูงเสมอรถแล้วก็เป็นฐานรองรับแขกผู้มีเกียรติที่จะมาที่เขาสุนโมนะครับมาร่วมบุญมาพระป่ากฐินต่างๆนี่แหละครับ นี่นะเขาก็จะมาข้างสร้างอยู่นะ จะมีเบ็ดพร้อมเลยทั้งห้องน้ำทั้งห้องพักห้องสวดมนต์อะไรแต่หลายๆอย่างนะครับนี่ครับเงินที่ท่านผู้ชมเช่าบูชาวัตถุมงคล หรือ เป็นตะกรุดหรือจะเป็นพระรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะนี่นะฮะเขานำมาสร้างตรงนี้ท่านผู้ชม สร้างให้ท่านผู้ชมที่จะมาแวะเยี่ยมเยียนนะฮะ นี่ก็มันอยู่บนเขาด้วยฮะทำงานจะค่อนยาก แล้วก็ลำบากนะครับ นี่นะจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม นี่แหละครับสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโม ท่านผู้ชมก็ชมแล้วกันว่าเขาสร้างกันถึงไหนทั้งอาคารทั้งศาลาต่างๆนะครับ